สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส4ีนะคะที่จะเปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในวันที่14กุมภาพันธ์แต่เนื่องจากในช่วงนี้มีหลายๆคนที่ได้รับ SMS แจ้งให้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส4ีตรงนี้นะคะขอเน้นย้ำว่า อย่ากดรับสิทธิ์โดยเด็ดขาดรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะคะและสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็ได้นำข่าวสารมาจาก Thai News นะคะที่ได้แจ้งว่าในช่วงนี้ใครที่ได้รับ SMS เพื่อแจ้งให้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสซ อย่าก,กดโดยเด็ดขาดนะคะเนื่องจากว่าทางธนาคารกรุงไทยได้มีการตรวจสอบและชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวนั้นเป็นการกระทําของมิจฉาชีพนะคะนั่นก็คือในช่วงนี้นี่มีกระแสะเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส4 ที่จะมีในวันที่14กุมภาพันธ์แต่ประเด็นที่มีในตอนนี้ก็คือว่ามีประชาชนหลายคนที่ได้รับ SMS กันเยอะมากนะคะทางธนาคารกรุงไทยได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวเป็นการกระทำของมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างโครงการคนละครึ่งแล้วก็ส่ง SMS หลอกขอข้อมูลส่วนตัวโดยส่งลิงก์ปลอมให้กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนและนำไปทุจริตโอนเงินออกจากบัญชีของลูกค้าซึ่งทางธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายขอข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงินและข้อมูลบัตรเดบิตของประชาชนโดยการส่ง SMS แต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสำคัญทางการเงินที่ไม่ควรเปิดเผยเช่นเลขบัตรประชาชนรหัสหลังบัตรเลขหน้าบัตรเดบิต16หลักวันหมดอายุรหัสพินเลข C.V.V 3ตัวและรหัส OTP หากในกรณีที่ประชาชนหลงให้ข้อมูลไปแล้วสามารถแจ้งไปยังธนาคารกรุงไทย ที่เบอร์0211111111หรือตำรวจในพื้นที่เพื่อแจ้งความดำเนินคดีและสายด่วนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติโทร1155 1599หรือ1710ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อไปทางช่องทางสื่อออนไลน์นะคะเนื่องจากว่านะคะในช่วงนี้เนี่ยทาง กระทรวงการคลังได้มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4ที่จะมีในวันที่14นะคะเราก็จะต้องลงทะเบียนวันที่14สําหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ทาง www คนละครึ่ง .com แต่ใครที่เคยอยู่ในคนละครึ่งเฟส3อยู่แล้ว ตรงนี้สามารถกดยืนยันตัวตนได้เลยทางแอปเปาตังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหาว่าใครที่ได้รับ SMS มาว่าให้กดเพื่อยืนยันรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส4ีตรงนี้ขอให้นึกไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนยังไงนะคะอยากฝากแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ทุกๆกคนจะได้รับทราบข้อมูลที่เป็นจริงนะคะอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่คะ่ะ